วิธีการตั้งไฟนะครับ โดยหลักตัวตั้งไฟจะอยู่ด้านหลังโคมนะครับมีสองตัวนะครับ ตัวหนึ่งจะมีตำแหน่งบอกนะครับตัวนี้เป็น อาร์ แอล นะครับก็คือซ้ายขวานะครับจะมีลักษณะเป็นเกลียวหมุนนะครับ เอาไขควงทิ่มลงไปนะครับหมุนตามเกลียวหันรถเข้าหากำแพงหรือว่าหันรถไปในที่มืดนะครับ ทัศนวิสัยมันจะชัดเจนนะครับกับอีกหนึ่งตัวนะครับจะอยู่ด้านใน แต่ละรุ่นรถจะไม่เหมือนกันนะครับบางทีตัวตั้งไฟสูงต่ำก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ซ้ายขวาก็จะอยู่ด้านในนะครับ ส่วนตัวตั้งไฟด้านในซ้ายขวานะครับจะสังเกตได้จะมีเฟืองอยู่นะครับ ไขควงแทงจากด้านบนนะครับ แทงลงไปที่เฟืองนะครับเอาลงไปดูที่เฟืองเจ อ่า หมุนเหมือนกันนะครับเนี่ยครับหมุนเกลียวมันจะไปตามมือเรานะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกาหรือทวนเข็มนาฬิกานะครับไฟจะขึ้นลงตามระดับนะครับ ลองตั้งไฟดูนะครับโอเค